วงการเก๋งซิ่งต้องลุกเป็นไฟด้วย Civic Type R โฉมใหม่ที่แรงสุดที่เคยมีมาเตรียมบุกไทยเร็วๆนี้ โปรดกด subscribe ติดตามกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราชาวที่สุด สนับสนุนโดย Compact Brake เบรกยอดขายอันดับหนึ่ง เชื่อมั่นในคุณภาพ เชื่อมั่นใน Compact ถ้าเปรียบ Honda เป็นลัทธิ บอกเลยว่า Type R ก็น่าจะครองตำแหน่งนิกายสายตรงที่บรรลุสมรรถนะแรงกล้า จนปังปุริเย่กันไปแล้วหลายคัน แถมปีนี้นิกาย Type R เองก็มีอายุครบ สามสิบ ปีแล้วด้วย จึงไม่แปลกเลยที่ทางค่ายจะคว้าโอกาสนี้ เพื่อเตรียมเผยโฉมศิษย์เอกคันใหม่ออกสู่สายตาชาวโลก เดี๋ยววันนี้ที่สุดจะพาทุกคนไปล้วงลับข้อมูลพร้อมรีวิวจากนอกแบบจัดเต็มกับ Type R Generation ล่าสุด ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ Honda Civic Type R โฉมใหม่จะมาในรหัสตัวถัง FL5 ซึ่งเป็นตัวถังแฮชแบ็กเหมือนกับโฉม fk8 เดิม แถมยังทิ้งทวนให้เป็นน้องเล็กคันสุดท้ายของตระกูล Type R ที่ใช้เครื่องยนต์น้ำมันล้วนอีกด้วย ไหนๆก็บอกใบ้เรื่องเครื่องยนต์กันไปแล้ว เรามาแกะชิ้นส่วนดูหน่อยกันสิ ว่าน้องใหม่คันนี้จะใช้เครื่องยนต์อะไรกันนะ Civic Type R สเปคญี่ปุ่นจะยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน สอง ลิตร สี่ สูบ วีเทค แถวเรียง รหัส เค ยี่สิบ ซี หนึ่ง ขับเคลื่อนล้อหน้า เหมือนกับรุ่นพี่อย่าง fk2 และ fk8 แต่เป็นน้องใหม่ทั้งที งานนี้ขอเซอร์ไพรส์ด้วยการอัพสเต็ปแรงม้าจาก สามร้อยยี่สิบ เป็น สามร้อยสามสิบ แรงม้าที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที และอัพแรงบิดจาก สี่ร้อย เป็น สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ที่ สองพันหกร้อย ถึง สี่พัน รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก จังหวะลูกเดิม แถมยังมีการปรับอัตราทดเฟืองท้ายจาก สี่จุดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เป็น สามจุดแปดสี่สอง ด้วยนะ เท่านั้นยังไม่พอ ทางค่ายยังลดขนาดล้ออัลลอยจาก ยี่สิบ เหลือ สิบเก้า นิ้ว หุ้มด้วยยางสปอร์ต Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส ขนาด สองหกห้าทับสามสิบ แซด อาร์ สิบเก้า อีกด้วย เร็ว แรง แถมสปอร์ตแบบนี้ เทคเปิดโลกเปลี่ยนอย่างที่เขาว่าจริงๆ มิติตัวรถจะมีความยาว สี่จุดห้าเก้าห้า เมตร กว้าง หนึ่งจุดแปดเก้า สูง หนึ่งจุดสี่ศูนย์ห้า และมีระยะฐานล้อยาว สองจุดเจ็ดสามห้า เมตร ซึ่งถ้าเทียบกับโฉมเก่าจะพบว่าคันนี้ยาวกว่า สามจุดแปด เซน กว้างกว่า หนึ่งจุดสาม เซน เตี้ยกว่า สองจุดเก้า เซน แถมยังมีระยะฐานล้อยาวกว่าเดิมอีก สามจุดห้า เซนอีกด้วย แน่นอนว่าทั้งใหญ่และยาวกว่าแบบนี้ ตัวรถก็ต้องหนักขึ้นเป็นธรรมดา โดยเจ้ารถคันนี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ กิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากโฉมเก่ากว่า สามสิบแปด กิโลกรัม นอกจากนี้ทางค่ายยังเพิ่มความกว้างของฐานล้อคู่หน้าจาก หนึ่งจุดห้าเก้าเก้า เมตร เป็น หนึ่งจุดหกหนึ่งห้า เมตร และฐานล้อคู่หลังจาก หนึ่งจุดห้าเก้าสาม เป็น หนึ่งจุดหกสามห้า เมตร และลดความสูง ground clearance จาก สิบสามจุดสอง เซน เหลือ สิบสองจุดห้า เซน ทางค่ายเคลมว่า Civic Type R โฉมใหม่ มีจุดศูนย์ถ่วงที่ดีกว่าโฉมก่อนแน่นอน ดีไซน์ภายนอกถือว่าแตกต่างจากโฉม fk8 อยู่ไม่น้อย เดี๋ยวรอบนี้จะมาในคอนเซปต์เรียบง่ายสไตล์มินิมอลที่ถึงแม้จะไม่ได้มีเส้นสายเหลี่ยมคมเหมือน fk8 แต่ก็มีการแต่งแต้มความดุดันตามแบบฉบับของ Type R ไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก เอส สองพัน Type S โป่งล้อกว้างๆและท่อไอเสียสามท่อออกกลางบริเวณกันชนหลัง ส่วนดีไซน์ภายในถึงแม้จะแอบคล้าย Civic โฉมล่าสุดในบ้านเราอยู่บ้าง แต่ทางค่ายก็มีการอัปเกรดตัวรถให้ดูสปอร์ต ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งด้วยโทนสีดำแดง การเพิ่มวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์รอบคัน การเปลี่ยนวัสดุอลูมิเนียมจากสีดำเงาให้เป็นสีเทาเมทัลลิก เพื่อลดแสงสะท้อนเข้าตาคนขับ รวมไปถึงเบาะคู่หน้าแบบ bucket seat ทรงสปอร์ตที่หุ้มด้วยผ้า Alcantara พร้อมพรมสีแดงแบบเข้าชุดสุดโฉบเฉี่ยว ก่อนที่เราจะพาไปดูรีวิวจากนอกแบบจัดเต็ม ฝากแวะกดปุ่มติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ ทั้งสปอร์ตดุดันแถมสเปคแน่นเบอร์นี้ ถ้าขับจริงจะแรงเหมือนที่ทางค่ายเคลมไว้ไหมนะ ล่าสุดสื่อยานยนต์จากช่อง Love Cars ที วี ได้มีโอกาสขับ FL5 Type R คันใหม่ล่าสุด และได้รีวิวเอาไว้ว่า ดีไซน์ภายนอกของรถคันนี้ดูเรียบง่ายกว่า fk8 โฉมก่อน ตัวรถมีเส้นสายที่โค้งมนทำให้ดูสบายตามากขึ้น บริเวณโป่งล้อด้านหน้าและหลังมีขนาดกว้างขึ้นกว่าเดิม เพื่อรองรับฐานล้อที่กว้างกว่า Civic รุ่นธรรมดา นอกจากนี้ทางค่ายยังเพิ่มความพิเศษให้รุ่น Type R ด้วยการออกแบบประตูบานท้ายใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น ซึ่งหากใครที่ขับ Civic Hatchback ตัวธรรมดาอยู่ แต่อยากจะแต่งให้หล่อเหมือน Type R อาจจะต้องทำใจกันหน่อยนะ เพราะรอบนี้น่าจะแปลงไม่ได้ง่ายๆซะแล้ว โดยรวมถือว่าน้องใหม่คันนี้มีดีไซน์ที่ไม่ซับซ้อน มีความเท่ที่เข้ากับสมัยนิยม และสำหรับใครที่อยากจะยกระดับความหล่อ ก็สามารถสั่งซื้อชุดแต่งจาก Honda Access Parts ของญี่ปุ่นได้ด้วยนะ ซึ่งชุดแต่งจะมีทั้งฝาครอบกระจกมองข้างสีแดง กรอบป้ายทะเบียนสีดำเงา และสปอยเลอร์หลังทรงใหม่ที่มีลักษณะแตกต่างจาก Type R โฉมเดิม โดยรอบนี้ทางค่ายขอเอาใจสายซิ่ง ด้วยการใช้วัสดุน้ำหนักเบาอย่างคาร์บอนไฟเบอร์ผสมโพลีเอสเตอร์สีแดง ที่เน้นรูปทรงสปอยเลอร์ให้มีลักษณะลู่ลม และเสริมแรงกดให้กับตัวรถเป็นหลักทำให้เจ้ารถคันนี้ยิ่งดูโดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่น้อยเลย ถือว่าทางค่ายใส่ใจสุดๆเลยนะเนี่ย เท่านั้นยังไม่พอ ตัวรถยังใช้คาร์บอนไฟเบอร์สีแดงตกแต่งตามแผงประตู คอนโซลหน้าและคอนโซลกลาง ส่วนวัสดุตกแต่งภายในจะใช้เป็นผ้า Alcantara สีแดงดำตามพื้นรถและเบาะนั่ง ตบท้ายด้วยหัวเกียร์หุ้มหนังแท้สีแดง อือหือ แดงขนาดนี้นึกว่าใกล้ตรุษจีนแล้วนะเนี่ย พอได้ลองขับเจ้า Civic Type R เวอร์ชันธรรมดา ก็สัมผัสได้ถึงจังหวะเปลี่ยนเกียร์ที่มีช่วงชักค่อนข้างสั้น แถมยังกระชับสุดๆ ถือว่าให้ความมั่นใจกับผู้ขับขี่ได้ดีพอสมควร นอกจากนี้ตัวเครื่องก็มีรอบที่จัดจ้านไม่เบา และถึงจะอยู่ในโหมดการขับขี่แบบ comfort ก็ยังสัมผัสได้ถึงความแรงบวกกับช่วงล่างที่นุ่มแบบพอดีพอดีด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำให้รู้สึก smooth ขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ถ้าปรับเป็นโหมดสปอร์ตเมื่อไหร่ ก็จะสัมผัสได้ถึงความ firm ที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แถมรอบเครื่องยนต์ก็มาไวขึ้น บวกกับเสียงท่อที่ดังเร้าใจ ก็ยิ่งทำให้ขับสนุกขึ้นเป็นกอง ยิ่งถ้าเข้าโหมด Plus R นะ บอกเลยว่าเราจะเจอกับประสิทธิภาพตัวรถแบบจัดเต็ม แถมช่วงล่างก็ยัง firm สุดๆ สามารถซับแรงกระแทกบริเวณถนนที่เป็นคลื่นได้เป็นอย่างดี เท่านั้นยังไม่พอ พวงมาลัยก็ยังมีน้ำหนักที่คมแบบพอดีมืออีกด้วย แม่หล่อแถมแรงขนาดนี้ ผมนี่ร้องกรี๊ดเลยนะครับ แต่บอกก่อนเลยว่าที่พูดไปเมื่อกี้นะแค่น้ำจิ้มนะ ของจริงก็ต้องติดปีกด้วยสปอยเลอร์คาร์บอน ซึ่งหลังจากทำการเปลี่ยนสปอยเลอร์แล้วก็สัมผัสได้ว่าเวลาเข้าโค้งที่ช่วงความเร็วระดับปานกลางขึ้นไป ตัวรถนิ่งขึ้นพอสมควร สปอยเลอร์หลังมีส่วนทำให้ช่วงท้ายรถนิ่งขึ้นได้จริงๆ จะว่าไปทุกอย่างเกือบจะลงตัวอยู่แล้วเชียว ถ้าไม่ติดตรงที่ตัวรถมีอาการงอแงตอนรอรอบหรือ turbo lag อยู่บ้างเล็กน้อย ซึ่งถ้าไม่เลี้ยงรอบให้ดี มูเล่หรือ flywheel ที่เบาขึ้นกว่าเดิม จะทำให้รอบตกได้ง่าย เบื้องต้นเราอาจจะแก้ด้วยการปรับสไตล์การขับขี่ให้เข้ากับตัวรถกันไปก่อน แต่หากทางค่ายสามารถจูนให้เนียนกว่านี้ได้ ก็น่าจะครบเครื่องสุดๆ โดยรวมถือว่า Civic Type R คันนี้เป็นรถที่เกือบจะ perfect สามารถใช้ Daily Use ได้ดี แถมถ้าวันไหนอยากเปลี่ยนบรรยากาศเป็นเก๋งซิ่งดูบ้าง ก็สามารถทำได้เช่นกัน หากใครกำลังมองหารถเกียร์กระปุกในยุค สองพันยี่สิบสอง ที่แฝงไปด้วยความตื่นเต้นเร้าใจ น้องใหม่คันนี้อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ Honda Civic Type R FL ห้า โฉมใหม่ได้วางขายในญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการแล้ว โดยจะมีราคาอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อย เยน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท แพงกว่า fk8 โฉมเก่าถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดทาง Honda ประเทศไทยใจป๋ามีแผนเตรียมเปิดตัวเจ้าคันนี้ช่วงเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสอง ส่วนจะเคาะราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่ อาจจะต้องรอติดตามกันอีกที แต่ดูทรงแล้วน่าจะโดนภาษีหนักแน่ๆ น่าจะมีราคา สามถึงสี่ ล้านบาท ส่วนคู่แข่งอย่าง จี อาร์ Corolla จากค่ายสามห่วง ก็แว่วๆว่าจะเข้าไทยด้วยราคาที่น่าจะไม่หนีกันมากนัก สำหรับบางคนอาจคิดว่า Civic Type R มีราคาแรงเกินเบอร์รถเก๋งจากค่ายญี่ปุ่น แต่ถ้ามองมุมกลับก็จะเห็นได้ว่า Type R คันนี้อาจเป็นรถซิ่งน้ำมันล้วนคันสุดท้าย บวกกับที่ทางค่ายจะนำกลับไปผลิตที่ญี่ปุ่น ซึ่งต่างจากรุ่นพี่โฉมก่อนอย่าง fk2 และ fk8 ที่เคยผลิตในอังกฤษก่อนหน้านี้ มีคนเคยบอกว่าคนดีขับ Honda แต่ถ้าอยากซาต้องขับ Type R ซึ่งโฉมใหม่คันนี้ก็ดูจะเหมาะกับวลีนี้อยู่ไม่น้อย ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวเอาใจวัยรุ่นสายซิ่ง Japanese Style บวกกับสมรรถนะล้นๆ ที่มีจุดขายความเป็น Type R น้ำมันล้วนตัวสุดท้ายด้วยแล้ว ก็ไม่แปลกใจเลย ถ้าสาวก Honda จะเตรียมทุบกระปุกไปจัดมาขับกันให้รึม แล้วคุณล่ะครับ เตรียมเงินไปจองคันนี้กันหรือยัง มาร่วมคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ